ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวได้ช่วยสว่างอุทยานแน่วันนี้ใจเย็น <laughs> กูดูนะน่าจะได้ช่วยสว่างอุทยานแน่วันนี้ ปืดไปปืดมาอย่างนี้สองสามรอบแล้วเดี๋ยวว่าได้ช่วยสว่างอุทยานแน่วันนี้
ไอ้ตรงไม่จอดสักแค่
โอ้ย ไม่รีบต่อไปไหนหรอ
สามสิบหกสิบสิบแก้ศูนย์เก้าสองศูนย์ บีสามสิบที่หมายผู้ป่วยยังบีสาม
สามหกศูนย์แปดโทร
แต่เลขหมายสี่สองห้าสี่ศูนย์
อืม
สามหกศูนย์แปด
บีสามสิบผู้ที่หมายผู้ป่วยหมู่บ้านพฤกษาหนองมน
กินน้ำท่อมเลย
อืม
ศูนย์เก้าสองศูนย์
ชวนไป ภาคเหนือไอ้เชียงรายนี่
ใครวะใครว่าสามหกศูนย์แปด
ตนะไง
อ๋อ
ที่พี่ไปกวนแกดีนะ
หน้าหัวงูอะ แต่กวนๆทั้งนั้นแหละคนคนเนี้ย กวนดีจังเลยเนี่ย ไปดู FC แกแต่ละคนเนี่ยกวนน่าดูอ่ะ เดี๋ยวนะเนี่ย แกรถรีดสักคันเนี่ย
ไปลง
เป็นไม่รู้ ไม่หลับไม่นอนนะเด็ก
ไอ้นอนเลยทั้งวันทั้งคืนเลย งานเยอะ
สี่ เครื่องไฟอีกสามพันห้าค่ากับข้าวอีกสองหมื่นค่าแห่ขันหมากอีกสี่พัน ค่าเช่าชุดหกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ค่าเจ๊เล็กใครว่าเจ๊เล็ก ร้านค้าอีกสองหมื่นสามพันเก้าร้อย ยายลุกยายจุก ยายจุกอีกสามพันแปดค่าจัดฉากอีกสี่พันนางรำอีกพันหก ถูกไหม
ลากปี๊ด
ปีสามเป็น
ไปแล้วเก็บเห็ดกันหมดแล้ว ใครเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้นะ ในรถก็
ชายหญิงหนึ่งรายเก้าสิบปีและแจ้งทานข้าวไม่ได้
แย่แล้วมันกินข้าวไม่ได้แย่แล้ว
โรคจากตัวสโตรกความดันอัลไซเมอร์ ที่หาตัวละครแจ้งทราบเอง
กินข้าวไม่ได้ก็แย่แล้ว เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ ไม่ลงไม่ลาก เหรียญแอคกลางศูนย์เนี่ยก็ล่อล่อเขาให้เดี๋ยวได้เก็บกู้ภัย
มันเงียบเลยวะ
ตีลงมาตีอ่อยไปเรื่อย เงียบจริง
ทราบเป็นสาธุเจวอสิบพร้อม บังเกอร์วอสิบ เป็นที่เรียบร้อยวอสุดไม่เป็นถูกต้องไหม การทราบเป็นศูนย์เก้าสองหก
หน้าเขาจะมาอยู่ในตรงนี้กันแหละ <coughs> ข้างหน้าไม่มีที่ตก ผักนี่เต็มไปหมดเลย มีช่องแถวเนี้ยที่ว่าอุ้ยปลาสวายอยู่ว่ะขึ้นตัวเลยนะ นี่นะสวายทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยจริงมาลาก ลากมิดโฟมไปกินเลยนะ <coughs> เนี่ยสวายทั้งนั้นเลยนะ
คือหากิน
ก็เอาขนมปังเกี่ยว ทำเฮาเกี่ยวให้มันนะเว้ย
ปีสามไหม สายยี่ห้าชลบุรีแขวงศูนย์เก้าสองเจ็ด
ครับ ต้มเลย เข้ากาครับ เขาทำงาน
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
ได้ งาน
ไอ้สวายเพียบเลย
เอาเนื้อปัง
ไปไปจากทีนี้
คิวเลยคิว
เจ็ดห้าหนึ่งเป็น จอยอยาเขตรักษาศูนย์เก้าสองแปด
เข้ากาที่ว่าจะลา ว่าจะลาหน้าเขาลาก่อน
ร้อยเวรนี่
เขาลาก่อน ลาไม่ได้เลย
เขาให้มาทำงานยังจะลาอีกเออ ทำงานนี่มาลางานกันแน่วะ เฮ้ยลากดิเฮ้ย ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่ะสวายเห็นตัวเลยนะ ปลาสวายเล็กอะลูกมันอะ ฝนอย่ามานะเว้ยฝนอย่าตกนะเว้ย มากี่โมงมาเก้าโมงวะแปดโมงเก้าโมงเรามาแล้ว เที่ยงนี่ บ้านไหนบ้านเที่ยง กลัวทำไมวะ มันขึ้นอยู่ตรงเบ็ดแต่ไม่ต่อ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นดีจังอะ เริ่มมาบวบวบวบเลยนะ ตีไกลเกินไปเปล่าวะ ตีไกลเกินไปนี่ตัวใหญ่นี่
เดี๋ยวดูให้แบบ สามศูนย์การพัสดุ ศูนย์เก้าสามสอง
แก๊ปไปไหนล่ะแก๊ป อ้าว
ร้อนด้วย เมื่อวานเราจะไปฝังศพอยู่เมื่อวาน
ไหน
ศาลเจ้าเราไง
ฝังศพศาลเจ้า
ศพไร้ญาติ
อ๋อนึกว่าไปฝังศพศาลเจ้า
ว่าจะไปอยู่เมื่อวานดู ถ้าหลานไม่อยู่ หลานอยู่ด้วยเฉย
เกี่ยวหรอกก็จะไปอ่ะ
หลานผู้หญิงมันอยู่ มันอยู่คนเดียวไม่ได้ผมอาทิตย์นี้ผมอยู่กับหลานทั้งอาทิตย์นี่ ตอนกลางวันไม่ได้นอนห้องตัวเองนะไปนอนห้องพี่สาว
มา แล้วมาทำไม
เมียไปเฝ้าพ่ออยู่โรงพยาบาล
อ๋อ
ก็เลยขึ้นมา
ทำไมอยู่ปทุมหาออกตกแต่บ่อแข่ง
เพราะว่าเบ็ดจากพ่อมาแกตกในแม่น้ำเจ้าพระยา แคมป์คนงานแกอยู่นั่น
อยู่ปทุมนี่ไปทำอะไรหรอก ทำงานได้ไม่กี่วันกัน ลาอีกแล้วไปไหนเองตกปลา
แกอยู่สามโคก
คือเขาเชิญออกจากงานอ่ะ ชอบตกปลาก็ไปอยู่กันนู่นไปหานั่งตกปลาให้สะใจเลยไม่ต้องทำงาน เหนียวชิบหายสายดีด เกลียดทำ
ไงเห็นอะไรอยู่ตัวไหนที่มันมัดไว้นะ
อืม
จะ อันบอกมีตัวมัดไว้อยู่เลย
ไม่มัน แล้วคุณธรรมเราไม่ต้องไปฟังมันเงียบทั้งวันเลยวันเนี้ยเชื่อดิ
กลางคืนมีเยอะ
<laughs> เชื่อเงียบกิ๊บคุณธรรม หมุนก็อยู่วะเนี่ยหายหมดแล้วบ้าง เมียกูเก็บทิ้งหมดแล้วมั้งหาย ตัวเวียด สักกระสงกระใสแล้วทำไมเหลือแต่ซอง ว้าไปหมดแล้วว่า เหลือแต่ซองมาแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่
แต่ก่อนมีเป็นกล่องหายหมดแล้ว
อืม อยู่นี่ ก่อนรอล็อกเบสเลยก่อนนะ เข้าไปฟังเสียงมันเลย เวลาปลาวิ่ง
เนี่ยถ้าอยากไปบ่อสิบบาทนี่ ค่าเข้าคนละสิบบาทแต่ก็ซื้อออกเหมือนเดิมแหละ
ยี่สิบแล้ว
สิบบาท
เอ้ยไปถามเมื่อเมื่อเมื่อก่อนนะยี่สิบบาทแล้ว
บ่อตรงไหน
ข้างมอเตอร์เวย์อ่ะ
ไม่ใช่นี่นี่เข้าไปนี่หน้าวัดตรงไปอีกนะ บ่อลงอัน
มันกินยิ่งเลย ทำไมมันแน่นิ่งจัง
โอเค
นั่นแหละนั่นแหละ เอาวิ่งใส่กูอีก แดดมันจะวิ่งใส่อีก
บีสามพร้อมผู้ป่วยชนที่ยี่สิบสาม
ไม่บอก บอกแล้วมึงรู้ดิ
ตอนยี่สามหน้าสมิติเวชชลบุรีว่าศูนย์เก้าสามเก้า
ให้โอกาสพวกมึงถึงเที่ยงนะให้มึงกินเหยื่อกูเนี่ย ยิงไว้ตลอด
สายเลขหมายสี่สองห้าห้าสี่บีสามพร้อมผู้ป่วยสิบรพชลบุรี ว่าศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
ไฟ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  เครื่องยี่ห้อนี้เป็นอย่างนี้ เหมือนจะมีผล เป็นยังไงไฟสด เหลืออยู่คนเดียวนี่แหละ